อีกหนึ่งตัวที่น่าแลกของทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริด รีวิว Dean Huijsen มากับสไตล์บิวอัพและสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass สูตรการอัพและ boost และค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะไปเน้น speed ให้เพิ่มขึ้น จากการที่ได้ลองเล่นมานะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าแลกเอามาใช้งานมากสำหรับคนที่ขาดกองหลังสไตล์บิวอัพตัวสูงๆ ใหญ่ๆ มีความเร็ว เสียดายที่มากับสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass ถ้ามากับ Long Reach Tackle นะไม่อยากจะพูดถึง ลูกกลางอากาศก็หายห่วง เพราะเจ้าตัวมาในความสูงถึง 195 เซนติเมตรเก็บเรียบ ลูกภาคพื้นดินก็ทำได้ดี สามารถวิ่งเบียดวิ่งสู้ฟัดกับกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้ดีมาก ถือว่ายกให้เป็นพระเอกของแพ็คก็ยังได้สำหรับ Dean Huijsen ร่างนี้ ใครที่ขาดกองหลังสไตล์บิวอัพหรือใช้พวกเบคเคนบาวเออร์ร่างเก่าๆหรือใช้พวกซาลิบาฟานไดการ์ดเขียวการ์ดอะไรอยู่ แม้กระทั่งบาเรซี่สามารถอัปเกรดมาเป็น Dean Huijsen ได้อย่างไม่ต้องคิดมาก ใครที่แลก Dean Huijsen มาใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้างถูกใจหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกัน